เฮ้ยใจฉัน
All Kates are
คีฟ
banished.
จะต้องถูกไล่ในประเทศออก ด้วยคำสั่งของข้า เนี่ย เฮ้ยหลบ โอ้ย เอาไงเอาไง กูเปิดก่อนแล้วกัน มึง ไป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 เฮ้ยมาขี่ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เหี้ย โอเคฮิว ไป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  เฮ้ยแทรนี่เปิดก่อนโอ้ เฮ้ย
I've never seen you like this.
ข้าไม่เคยเห็นเจ้าแบบจำเป็นแบบนี้เลย
To fight.
พร้อมเตรียมพร้อมที่จะสู้
Happy.
มันทำให้ข้ามีความสุข อยู่ไหนมันวะ นี่ อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง เฮ้ย ลบ smoke screen stealth โอเคตัวที่สอง ตาฆ่ามัน พาราดอก โอ้
Why are you
แต่ทำไม
this?
ว่าเจ้าถึงทำแบบนี้อ๋อมันเป็นความโกรธนี่ความรู้สึกเนาะความมันเป็นอารมณ์ต่างๆเมื่อกี้ คืออารมณ์ความสุข คราวนี้คืออารมณ์ความโกรธ เข้าใจแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลบ เฮ้ย นี่ ฮิว มึงต่อไป
What soldiers start, archers finish.
แตก ไปต่อ ไปต่อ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  โอ้เฮ้ยศัตรู สวน นี่ไง เคาน์เตอร์เสียบสี่ข้าง เฮ้ย นี่ไงมึงต่อไปเอ้ย ความสุข
You never cared this
เจ้าไม่เคย เหลียวแลข้าเลย โอเคไปต่อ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  นั่นไงมันมาละ นี่ไม่ต้องพูดอะไรมากกูฟันกูเปิดก่อนเลย นี่ใช้ซิโรโกะยิง มึงต่อ อย่าได้ใช้ special move เข้าไปซ้ำ ไปต่อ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  ชอบบรรยากาศอะ เฮ้ย ที่พวกเราจับมา ฮะอะไร โบโลกระโดดไปนี่ชกหน้า ไป
Go! Go!
เจียแม่งโดนปัดตกอีกพวกโอโลเวิร์มเอ้ยเราต้องเอ้ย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  ไม่ เป็นไงบ้าง
Wake up, Tenno.
ตื่นซะเทโน่เฮ้ยโลตัส เยอะ เฮ้ยยังไม่ตายนี่ เช็คเคสตองมาทำ ด้วยฝ่าบาทพวกแทร็ก เจ้า จะต้องถูกพิพากษา โทษของเจ้า ก็คือ ความมรณา พวกความมรณาโดยการถูกเสียบเข้าตัว
Tenshin!
เทนชิน
Tenshin!
เทนชิน เฮ้ยเดี๋ยวเทนชินจะโดนประหารเหรอ เดี๋ยวต้องไปช่วยเทนชินก่อนต้องไปช่วยเทนชินก่อน ต่อ เคาน์เตอร์เหยียบ มึงต่อ นี่อ๋อเด็กกูช้ำแล้วกูช้ำแล้วไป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  ฮิวตีฮิวเตรียม เฮ้ย มึง มาต่อมึงต่อ ยาขวางเด้ ไงต่อ เทชิน
Teshin.
เทชิน
Take care
ดูแล
of Soul
โซเพื่อข้าด้วย
for me.
เฮ้ย
I will.
ข้าจะทำ
You're feeling now.
ความรู้สึกของเจ้ามาแล้วนี่ เอ้ยเทชินตายเหรอ
I am.
แน่นอน
Good.
ดีมาก เฮ้ย เทชิน โธ่ ต่อยรอบ โอโรเวิร์ม เรียบร้อยของแคมป์ เช็ดเค โอ้ เฮ้ยขี่มังกร <laughs> มันแบบนี้ดิ ทรัฟเฟิลได้ใส่มังกร ไม่ใช่มังกรมันโอลิเวอร์มาเอ้ยแบบนี้แหละที่กูต้องการเว้ย เอาดิ เรียกไอ้ดิ แล้วก็พ่นไฟใส่มันเอาดิกูขนาดการต่อสู้แบบเนี้ย เป็นไงบ้างตายห่าต่อไปตัวที่สอง
This childish tantrum.
หยุดไอเด็กนี่
Right now!
เดี๋ยวนี้
Do you understand?
เข้าใจไหม
He's dead and he's gone.
เขาตายไปแล้ว และเขาไม่กลับมาแล้ว เอาดิเอาดิ กูมีโอลิเวอร์แล้วไม่รู้ไม่แน่ใจเป็นมังกรหรือเปล่านะ
I don't care how angry you get.
ข้าไม่เข้าใจความโกรธของเจ้าหรอก เจ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้
Change yourself.
เจ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แม้แต่ตัวเอง เอาดิ
Worms.
ไปฉาพวกมังกรพวกนี้เหรอ
Will bring him back.
คิดว่าขโมยของมันจะพามันกลับมาเหรอ งูหรือเปล่า มันสายเกินไปแล้ว โอเค ไปตรงโน้น แสดงว่านั่นเป็นมังกรนี่โอโลเอาชิบหายแล้วไงไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นมังกรหรือเปล่านะ เพราะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโอโลเป็นมังกรไหม โอเค เอ้ยชอบว่ะ นี่ ทำลายใช่ไหม บีบอัด อ้าว Preference หลุดเหรอ ดูสิ เย้ย <laughs> มันถล่มแล้วนะโดนมังกรถล่มเอ้ย เรียบร้อยตกบันไดอ่ะ เอ้ยเช็ดส่วนหัว ชิ้นส่วนหัว นี่ต่อ เรียบร้อย หืม กลายเป็นหุ่น เอ้ยลาเทโนของเรานี่นะเราออเปอเรเตอร์ของเรา นี่ในเซริมาเนาะ
Dominus, oh Dominus.
เอาไง
This
นั่น
is...
นี่คือเอ้ย ของข้า
His curse upon you.
เขาเรียกของเขาเหรอ
Suvatasa Shabra
เอ้ย อะไรเนี่ย ชิเค เป็นเหมือนเดิมเหรอ มาข้าของข้า มันคือของข้า มันคือของข้า
You
เย็ดเคเจ้า
can have it.
เอาไปมันไปได้แล้วเชี่ย <laughs> เป็นราชาแทนซะแทน
You're thinking,
จะคิดว่า
is this real?
มันเป็นความจริงนั่นห
Or some
รือมันคือ
fevered
ความฝันที่แตกสลาย
dream?
ฮะ
You did it.
เจ้าทำมันได้แล้ว
You took control.
เจ้าควบคุมมันได้
I always had it.
แน่นอน
Thrax didn't make this place.
ใครไม่ได้ทำที่นี่มา
You did.
เจ้าทำเอง
But
แต่ว่า
you reset it.
เจ้าได้ รีสตาร์ทมัน
You gave it all back to him.
เจ้าทำมันที่สุด
Why?
ทำไมล่ะ
I guess it
ข้าคิดว่า
felt
มันเหมือนกับ เป็นการแลกล่ะ
like a good trade. So, what's next?
แล้วก็ อะไรต่อล่ะ
Those beyond the wall
พวกคนโลก ภายนอก
have helped you.
จะช่วยเจ้าเอง
You will need to repay that debt.
เจ้า จะต้อง ใช้ชดใช้หนี้เขาด้วย
But you've earned your freedom.
แต่ว่าตอนนี้ เจ้าเป็นอิสระแล้ว
A way through the paradox and out of the spiral.
เป็น ทางออกจากพาราด็อกซ์ และออกจากหนทางนี้ซะ
Be warned,
เตือนไว้ก่อน
you will not be as you are now,
เจ้าจะไม่ใช่คนอย่างที่เจ้าเป็น
but as you were then.
แต่ว่า จากที่เจ้าเป็น
Do you see it?
เจ้าเห็นหรือยัง
The other side.
ในโลกถัดไปเนี่ย โหพระอาทิตย์
I
ข้า
see it.
ไข่แล้วนี่ล่องมาจากในเดนิวอร์นี่หว่า
What will you do?
แล้วเจ้าจะทำอะไรต่อไป ออกจากที่นี่ไปสู่ โลกดั้งเดิม อยู่ต่อ ตอนที่เจ้าพร้อมเจ้าสามารถไปที่ โลกเดิมดั้งเดิมเพื่อไปที่โดเมซอน ผมว่า เดี๋ยวนะ ผม ออกไปดีกว่าวะ
Sometimes you get stuck.
บางทีเจ้าก็ ติด
Sometimes you go numb.
บางทีเจ้าก็ติดแงะอยู่
Color drains away. You
สีสันออก ไป
stop trying.
เจ้าก็หยุด พยายาม
And that just feeds the spiral going down. Maybe you'll get lucky one day.
เจ้าน่าจะโชค ดีในวัน
You see yourself in the mirror and
หนึ่ง มองเห็นใน ตนเองในกระจกแล้วก็ด่ามัน
snap out of it. But for some of us, it takes more.
แต่ว่าสำหรับพวกเรา
A friend,
มันมากกว่านี้
a stranger,
เพื่อนคนแปลกหน้าเนื้อเรื่อง
a story, a helping hand.
และผู้คนที่ช่วยเหลือ เย้ จบสักที <laughs> เดี๋ยวไม่รีบมาเป็นเรื่องอะไรที่ เป็นอะไรเป็นเรื่องหนึ่งในเรื่องที่ผมชอบมากโอ้ดีมากดีมากดีมากทำดีดีมาก ยอมรับเลย เคารพทีมงานมากก็ว่าทำไมพัฒนามานานเป็นแบบนี้นี่เอง โอ้ พัฒนานาน พัฒนานานเป็นปีเพราะแบบนี้นี่เอง ทำให้ตัวเกมออกมาดีที่สุด ขอกราบดีงามๆเลย
Inbox messages await the operator.
ฮะ จดหมาย
I wonder what they say.
จากที่เจ้าไปที่ซาลิมาน เพื่อจะให้ที่ให้ข้ามาถึงที่นี่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย ศัตรู ที่น่ากลัว ในนามของเมลิซ่า นางยืนการ ว่าข้าต้อง เตรียมสอนและได้รับในฐานะของครู ในกรณีที่ พวกเราไม่ได้พอดีว่าพวกเราที่ไม่ในกรณีที่เอ๊ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันพวกเราก็ไม่ได้พูดอะไรมากข้ามีนามว่าอาคริทิส เป็นผู้สร้างดูวิลี่และข้าเชื่อว่า เจ้าอาจจะดีกว่านี้ หรือว่าอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ด้วยกันแหละ ด้วยจากที่ได้เชื่อใจกัน ข้าได้ดูแลบูเป็นพวกนี้เฮ้ย ได้ดูแลเขาเรียกว่าอะไรอะเขียวพวกนี้ คมเขี้ยวดาบพวกนี้ มันเป็นของเทนชินแต่ มันมีน้ำหนักสำหรับ
Operator,
ที่
were you visualizing a bloody battle?
จะให้ warframe ใช้ได้ มันเป็นของเจ้าแล้วอาคริทิส
Me too.
โอ้ชิเค โอเค สรุปคือ ไม่ได้ใช้โครมา ไอเวน ดูสิ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น เป็นสัมปทานนะ แต่นั้นก็มีอย่างนี้ที่ผมสมหวังก็คือผมได้ขี่โอโรมเป็นอะไรที่แบบผมสมหวังมาก ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี ไม่เชิงข้ามไม่เพราะโอโรมผมไม่แน่ใจว่าเป็นมังกรหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนว่า ดูได้มีสัตว์ในหมูจริงไหม เฮ้ย เฮ้ยมีจริง แต่ว่าต้องใช้ทรัพยากรในดูวิลลี่ว่ะ แสดงว่าผมต้องไปฟาร์มดูวิลลี่เนาะ งั้นก็สำหรับวันนี้เดี๋ยว ผมขอตัวลาไปก่อนเนาะ <laughs> อัดตั้งแต่ ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มไหมตอนนี้มาถึงเที่ยงคืนแล้วนะแล้วก็พอดีว่าผมต้องออกไปทำงานด้วยเพราะว่าผมรับจ็อบเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเนาะ ก็ ขอบคุณเนาะที่มารับชมเนาะก็ผมเราจะว่าแผ่นนี้พอดีว่าเราจะว่าแผ่นดูรี่เนี่ยเป็นแผ่นที่ผมรอคอยมานานเนาะเพราะไม่ใช่หรอก ผมขัดใจกับไอ้แผ่นซีทรีเวนที่ผมไม่ได้เล่นนะเพราะว่าผมขัดใจกับไอ้บักบะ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 เกาะโบด้วยเลย เนี่ยตอนนี้เขาก็แก้แล้วก็ดีแล้วก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
S A P E.